ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหนึ่งน้องแบมแบมด้วยนะครับ และขอขอบคุณนะครับคุณพันธิพาโพแก้ว ซี อี โอ Billy Nails and Artisco ครับ
มาต่อกันที่รางวัลถัดไปกันเลยค่ะ กับรางวัลฉัตร Influencer by ฉัตร Cosmetics นะคะ รางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาท โดยฉัตร Cosmetics ความสวยที่โดดเด่นคือเสน่ห์ที่แตกต่างจากเครื่องสำอางฉัตรคุณภาพระดับพรีเมียมโดยน้องฉัตรฉัตรชัยเพียงอภิชาติช่างแต่งหน้าชื่อดังค่ะ และผู้ที่จะได้รับรางวัลฉัตร Influencer by ฉัตร Cosmetics ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบสาม ซูฮยอน ซูฮยอนยุนค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณนักรานกระถินทอง Head of Digital Marketing เครื่องสำอางฉัตร Cosmetics ขึ้นมอบรางวัลค่ะ
เป็นอีกหนึ่งรางวัลพิเศษนะครับนั่นก็คือรางวัลฉัตร Influencer by ฉัตร Cosmetic นั่นเองครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข สิบสาม นะครับสุยอนด้วยนะครับ
ขอขอบคุณคุณนักรานกระถินทองอีกครั้งนะคะ
เอาละครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับเรายังมีรางวัลพิเศษนะครับและรางวัลต่อไปนะครับนั่นก็คือรางวัล Miss Wow Factor by Wow ดี ดี Boost ครับซึ่งจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทและสำหรับรางวัลนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบสี่ ครับหลิงมาลินเชระอนันต์ แล้วการนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณนพดลศรีประภาสุขสันติ ซี อี โอ Nobi and Wow Brand นะครับให้เกียรติในการมอบรางวัลครับ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข สิบสี่ ด้วยนะครับน้องหลินครับกับ Miss Wow Factor by Wow ดี ดี Boost ครับ ขอขอบคุณนะครับคุณนพดลศรีประภาสุขสันติครับ ซี อี โอ Nobi and Wow Brand เป็นอย่างสูงครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษ ด้วยนะคะ และสำหรับตอนนี้ค่ะเราจะเข้าสู่การประกาศผลผู้ผ่านเข้ารอบกันแล้วนะคะพี่แชมป์ซึ่งในปีนี้ค่ะเราจะมีผู้ผ่านเข้ารอบนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันค่ะ โดย หนึ่ง คนจะมาจากการโหวตผ่านช่องทาง ไลน์ แอดทีมภูเก็ตช็อปนะคะ และอีก สิบ คนจากคะแนนสะสมและคณะกรรมการค่ะ เราไปเริ่มต้นกันที่ผู้ผ่านเข้ารอบพร้อมกับตำแหน่ง Miss Popular Vote กันก่อนเลยนะคะ โดยตำแหน่งนี้จะมีเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท สนับสนุนเงินรางวัลโดยรามาดาพลาซ่าภูเก็ตเจ้าฟ้านั่นเองค่ะ และผู้ที่จะได้รับรางวัลนี้ไปได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นคนแรกได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับ และรางวัล Miss Popular Vote ได้แก่หมายเลข
หมายเลข สิบสี่ ลินมาลินชระอนันต์ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และณโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณลภัสรดาดารารัตนโรจน์ครับ Assistant Managing Director โรงแรมรามาดาพลาซ่าภูเก็ตเจ้าฟ้า ให้เกียรติในการมอบรางวัลครับ ขอแสดงความยินดีนะครับกับ Miss Popular Vote ด้วยนะครับหมายเลข สิบสี่ ลินมาลินเชระอนันต์ครับ และขอขอบคุณนะครับคุณรพัฒน์รดานะครับดารารัตนโรจน์ Assistant Managing Director โรงแรมรามาดาพลาซ่าภูเก็ตเจ้าฟ้าเป็นอย่างสูงครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เหลืออีก สิบ ที่ค่ะพี่แชมป์ที่จะได้ผ่านเข้ารอบไปนะคะ
เอาละครับและเรามาลุ้นกันต่อเลยนะครับว่าใครที่จะเป็นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบเอ็ด คนสุดท้าย Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ ท่านที่สองขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขหนึ่งครับดวงรัตน์เหลืองขมิ้น
และสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่สามนะคะ ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบเจ็ด ธนวันแก้วศรีเฟรมค่ะ
ไปต่อกันที่ท่านต่อไปครับกับ Top สิบเอ็ด ของเราครับได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบเอ็ด ครับวิรัญญาแบรี่เอมี่
มาถึงคนที่ห้ากันแล้วนะคะ และสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบไป เป็นคนที่ ห้า ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบ กนกวันเมืองนาคหรือว่าฟอร์จูนค่ะ
ไปต่อกันที่ท่านต่อไปนะครับกับคนที่หกแล้วขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขสามครับวีรินพิมลคำกันสิงห์วีริน
เรามาต่อกันเลยนะคะกับคนที่ เจ็ด ค่ะ และผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นลำดับที่ เจ็ด ได้แก่หมายเลข หมายเลข ห้า พลอยชมพูผลมาศไอล่าค่ะ
เอาละครับ และสำหรับคนต่อไปที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบเอ็ด คนสุดท้าย ได้แก่หมายเลข หมายเลขแปดครับนภัสสรปั้นพานิชน้ำตาล
และต่อกันด้วยคนที่ เก้า เลยนะคะที่ได้ผ่านเข้ารอบไป และผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบ ได้แก่หมายเลข หมายเลข เจ็ด ธัญญามาลีชมิดธัญญา
เอาละครับทุกท่านครับ ตอนนี้เหลืออีกเพียงสองที่สุดท้ายเท่านั้นนะครับกับ Top สิบเอ็ด ของเรา และหนึ่งในสองคนนี้ได้แก่ หมายเลข หมายเลขเก้าครับซีตานันนันทนะใบตอง
และหนึ่งที่สุดท้ายนะคะที่จะได้ผ่านเข้ารอบไปเป็น Top สิบเอ็ด Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรดีคะ ผู้ที่ได้ผ่านเข้ารอบได้แก่หมายเลข สิบสอง ปวริษาชูสุขโมจิค่ะ
It's all right, ladies and gentlemen, and this is our top eleven of Miss Grand Phuket this year. ขอแสดงความ กับ สิบเอ็ด คนสุดท้าย Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่เหลือทางด้านหลังด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเวที Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ ครับ เอาละครับน้องเอิญครับ และสำหรับในช่วงนี้นะครับ ในเมื่อเราได้นะครับ top สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันเลยครับ เพราะว่าพวกเธอทั้ง สิบเอ็ด คนนั้นนะครับ จะเข้าสู่รอบของการ speech นั่นเองครับ
เป็นรอบที่เราจะต้องมาแสดงทัศนคตินะคะ เป็นอีกหนึ่งรอบที่ยนก็ตื่นเต้นแทนผู้เข้าประกวดเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับน้องเอิญครับ และแน่นอนครับว่าน้องๆทั้ง สิบเอ็ด คนนี้นะครับจะมีเวลาในการ speech นะครับคนละ หกสิบ วินาทีนะครับ โดยพวกเธอนั้นนะครับจะต้องมาแสดงทัศนคติในหัวข้อเดียวกันนะครับ และสำหรับหัวข้อในการ speech ในรอบ top สิบเอ็ด นี้มีอยู่ว่า
ทำไมนางงามยุคใหม่ต้องมี โฟร์ บี อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำไมนางงามยุคใหม่ต้องมี โฟร์ บี หรือว่า สี่ บี ค่ะ
เอาละครับ และสำหรับท่านแรกที่จะเข้าสู่การ speech นี้นะครับ ขอเชิญ หมายเลข สิบสี่ ครับ ลินมาลินชระอนันต์
สี่ บี คือการพร้อมใช้งาน และเป็นประตูสู่โอกาสอีกมากมาย เพื่อชื่อเสียงและการประสบความสำเร็จหลาย ๆ อย่างค่ะ สี่ บี สามารถนำพาไปสู่ความยั่งยืน ความมั่นคงของวงการบันเทิงได้ และสามารถสร้างคุณค่าในตัวเราได้ค่ะ เพราะเราได้แสดงความสามารถหลากหลายอย่างผ่าน สี่ บี สี่ บี ถ้าผ่านไปได้ในเวที Miss Grand Phuket คุณจะก้าวสู่ความเป็นมหาชน และวันนี้ตอนนี้ หลินคือผู้ที่เข้าใกล้คำว่า สี่ บี มากที่สุด เพราะฉะนั้นหลินและทีมภูเก็ต จะเผามงทองจากเวที Miss Grand Thailand ให้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และลำดับต่อไปครับขอเชิญหมายเลข
หมายเลขหนึ่งดวงรักเหลืองขมิ้นแบมแบมค่ะ
หัวข้อในการ speech เช่นเดียวกันนะครับ มีเวลา หกสิบ วินาทีครับ
มิงกะลาบานะคะ สวัสดีค่ะ ต้องบอกนะคะว่ายุคนี้นะคะ โลกเราหมุนไปไวมาก ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยี ดิจิตัล การตลาด เราเลยต้องยกระดับศักยภาพองค์กรการประกวดนางงามของเรา ให้เข้ากับยุคกับสมัย เลยเป็นที่มาของคำว่า สี่ บี สวย หุ่นดี มีสมองที่สำคัญค่ะ ขายของเป็นนะคะ แล้วก็จะบอกว่า ปีสุดท้ายนี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญหัวใจหลักขององค์กรเลยนะคะ เพราะทำให้องค์กรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ของเรา เติบโตยืนจนถึงทุกวันนี้ และเป็นเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือคำตอบของหมายเลขหนึ่งนะคะ และเชิญหมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลข สิบเจ็ด ธนวันแก้วศรีหรือว่าเฟรมค่ะ มีเวลาในการตอบ หกสิบ วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
เฟรมคิดว่านะคะ นางงามก็คือนางงามค่ะ คนดูนางงามก็มี standard ที่อยากให้คนที่ชนะมีรูปร่างที่ดีและหน้าตาที่ดีค่ะ แต่ว่าองค์กร Miss Grand Thailand นะคะ ได้เปลี่ยนบริบท
สวัสดีค่ะทุกคนเอมี่กำลังเรียนภาษาไทยค่ะ ภาษาไทยนิดหน่อยค่ะ The four B's: brain, body, beauty, and business. With our brains, how are we supposed to educate ourselves and educate others? Our body, because we have to stay fit and healthy to live a long, happy life. Our beauty, because not just our physical appearance, but our inner beauty is what makes us shine. Without that, we're just a mere decoration. And business. The three of those B's do not excel without the business. ขอบคุณค่ะ
และต่อไปนะคะ ขอเชิญหมายเลข สิบ ฟอร์จูนกนกวันเมืองน่านค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญและเป็นคุณสมบัติที่นางงามต้องมีค่ะ ต้องมีความสามารถ ความพร้อม ความต้องมีความสามารถ ความพร้อม เพื่อที่จะเป็นประตูสู่ความสมบูรณ์แบบขอบคุณค่ะ
เอาละครับและขอเชิญนะครับหมายเลขต่อมาครับหมายเลขสามครับวีรินวีรินพิมลคำกันสิงห์
Beauty Body Brain and Business เป็นนิยามใหม่ของนางงามยุคใหม่ นางงามต้องงาม นางงามหุ่นต้องดี นางงามที่ดีต้องมีสมองในการขับเคลื่อนสังคม และแน่นอนว่านางงามยังต้องเป็น star สามารถที่จะเป็นศิลปิน สามารถที่จะสร้าง money ให้กับ me และ organization มันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราต้องปฏิวัติให้ดู grand ดูแพง และดูปัง พี่กบ พี่คิม พี่ปอน เลือกวีรินนะคะ เพราะว่าวีรินพร้อมที่จะเป็นนางงามที่จะถูกให้เจียระไนให้ shine ให้สมกับคำว่า the one and only and this is me วีริน the only Miss Grand Phuket ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอเชิญหมายเลขห้า ไอล่าพลอยชมพูผลมาศค่ะ
ค่ะ โฟร์ บี นะคะ Beauty Body Brain และอันสุดท้ายคือ Business ค่ะไอร่าคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่า สาม B แรกเป็นคุณสมบัติที่เหมาะกับนางงาม แต่ว่าไอร่าจะพูดถึงเรื่อง Business ค่ะ ไอร่ามองว่าคำว่านางงามกับธุรกิจเป็นสิ่งที่พ่วงกันมาอยู่แล้ว โดยเฉพาะเวที Miss Grand ของเรานะคะ เพราะว่าเราประกาศจุดยืนไว้ชัดเจนแล้ว Miss Grand เนี่ยเป็นองค์กรที่หาเด็กที่มีความสามารถเพื่อไปพัฒนาแล้วก็ต่อยอด ให้มีความกลมกล่อมครบเครื่อง พร้อมเสิร์ฟให้คนดู แล้วก็ผลิตเม็ดเงินให้กับตัวองค์กร แล้วก็ตัวนางงามเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณเดินดี หน้าสวยแต่ไม่ได้มีความเป็นมหาชนไอร่าคิดว่าคุณไม่ได้ตรงโจทย์ของแกรนด์ค่ะ Today is twenty twenty-four. We are not finding old-fashioned beauty pageant. We are grand. We are the team trendsetter for beauty pageant that has more than beauty. Thank you. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ และต่อไปครับขอเชิญหมายเลขแปดครับนภศรปั้นพาณิชย์น้ำตาลครับ
ค่ะ เพราะในปัจจุบันนะคะ นางงามเป็นบุคคลต้นแบบค่ะ จะสวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะจะต้องมีทัศนคติที่ดี มีความสามารถ มีความรู้ รอบรู้ไปด้วยด้านต่างๆนะคะ และมีสิ่งที่ตัวเองถนัด เช่นเดียวกับน้ำตาลค่ะ น้ำตาลมีความถนัดเป็นนักแสดง เป็นนักร้อง เป็นนักเต้น และยังเป็นนักกีฬาลีลาศน้ำตาลเชื่อว่าทีมภูเก็ตจะทำให้น้ำตาลไปถึงฝันได้อย่างแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ และต่อไปนะคะ ขอเชิญหมายเลขเจ็ดธัญญามาลีชมิดธัญญาค่ะ
Beauty pageants in the twenty-first century is not only about beauty anymore. What we need is a woman who can empower and inspire others. And I believe that a pageant should be a spokesperson. They speak for the society, for the people, for the country. And I believe that if you have this four B, body, beauty, brain, and business, there will only be success. Thank you. ขอบคุณค่ะ
เอาละครับและนี่นะครับก็คือคำตอบของเธอครับ และคนต่อมาครับหมายเลขเก้าครับใบตองสีตานันท์นันทนะ
ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ทำให้เรื่องธุรกิจเข้ามามีบทบาทในเวทีประกวดนางงามมากขึ้น การประกวดเพื่อหา สาม B Beauty Body และก็ Brain อาจจะไม่เพียงพออีกต่อไป นางงามยุคใหม่จะต้องมี B ที่ สี่ เข้ามานั่นก็คือ Business ที่จะสามารถนอกจากความสวยแล้วไม่เพียงพอ ฉลาดทั้งความคิดคำพูด สามารถนำเสนอและสร้างรายได้ให้กับองค์กรได้ และที่สำคัญจะต้องมีความเป็น star สอดสอดแทรกด้วยความเป็นตัวเอง และโชว์ศักยภาพนั้น และตองเชื่อว่าตองจะเป็น star คนนั้น ที่จะโชว์ศักยภาพของตัวเอง ให้เห็นว่านางงามของ Miss Grand ไม่ได้สวยอย่างเดียว แต่มีครบพร้อมทั้ง สี่ B และ Miss Grand คือ the one and the only ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และมาถึงคนสุดท้ายนะคะ หมายเลข สิบสอง โมจิ ปวริษาชูสุขค่ะ
ไม่ต้องสงสัยค่ะ เพราะว่านี่คือเวที Miss Grand และเวทีอันดับหนึ่งของโลกค่ะ เราสามารถเป็นผู้นำมิติได้ก็คือ Body Beauty Business Brain ค่ะ และนี่คือหัวใจหลักของแกนค่ะ ที่จะหาและสร้างนางงามที่เป็นได้มากกว่านางงามค่ะ นอกจาก สี่ บี สำหรับหนูยังมีอีกหนึ่ง B คือ Believe เพราะหนูเชื่อมั่นในองค์กร Miss Grand ค่ะ ว่า Miss Grand สามารถนำพาชีวิตหนูไปสู่ความสำเร็จได้ และหนูเชื่อมั่นค่ะว่าหนูทำมันได้ค่ะ และวันนี้ Miss Grand Thailand ต้องการ T-pop และหนูพร้อมที่จะเป็น T-pop ให้กับ Miss Grand Thailand และ Miss Grand Phuket ค่ะ หนูอยากจะขอโอกาสจากบอสณวัฒน์พี่คิม พี่กบ และทุกๆคนนะคะ ว่าให้เชื่อมั่นในตัวหนูค่ะ ว่าหนูจะเป็น T-pop ที่ fierce ที่สุดในประเทศไทย ภายใต้ ตัวแทนของ Miss Grand Phuket ค่ะ ยังไม่จบค่ะ อีกนิดนึงค่ะ I would like to take opportunity to thank to everyone that support me. Thank you.
ขอบคุณค่ะ และนี่ก็คือคำตอบจากหัวข้อทำไมนางงามยุคใหม่ต้องมี สี่ บี หรือว่า โฟร์ บี ของทั้ง สิบเอ็ด คนของเรานะคะ
ครับผมน้องเอ๋ยครับก็ถือได้ว่านะครับคณะกรรมการของเราทำงานกันอย่างหนักเลยนะครับเพราะว่าจาก สิบเอ็ด คนจะมีเพียงแค่ ห้า คนเท่านั้นครับที่จะได้ไปต่อในค่ำคืนนี้นั่นเองครับเอาละครับและในช่วงนี้ครับเรายังมีรางวัลพิเศษนะครับอีก สาม รางวัลที่จะมามอบให้กับพวกเธอครับ
เริ่มกันที่รางวัลแรกเลยนะคะ รางวัลนี้ก็คือรางวัล Miss Bomi by Bomi Clinic ค่ะ ซึ่งในรางวัลนี้นะคะจะได้รับเงินสด สองหมื่น บาทจาก Bomi Clinic และผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบหก นุ่นจันทร์จันฉายเมตตาธรรมค่ะ
และในโอกาส
ในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ คุณณัฐพิชพัฒน์อัครธนัทรัตน์ผู้บริหารโบมีคลินิกขึ้นมอบรางวัลค่ะ
และขอแสดงความยินดีกับหมายเลข สิบหก ด้วยนะครับนุ่นจันทร์จันฉายเมตตาธรรม แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณณัฐพิชาพัฒน์อัครธนัทรัตน์ครับผู้บริหารโบมีคลินิกเป็นอย่างสูงครับ
มาต่อกันที่รางวัลถัดไปกันเลยนะคะ ได้แก่รางวัล The Idol of Beauty by ไอ ดี แอล Hospital ซึ่งเงินรางวัลสูงถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ และผู้ที่จะได้รับรางวัลนี้ไปได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรดีครับ
ได้แก่หมายเลข ห้า ไอล่าพลอยชมพูผลมาศค่ะ
กับรางวัลนะครับ The Idol of Beauty by ไอ ดี แอล Hospital ครับและในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณภาพิมลพงษ์เฟื่องฟุ้งครับ Managing Director ไอ ดี แอล Hospital ให้เกียรติในการมอบรางวัลครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะกับไอล่าค่ะ
ครับผมและขอขอบคุณนะครับคุณภาพิมลพงษ์เฟื่องฟุ้งนะครับ Managing Director ไอ ดี แอล Hospital เป็นอย่างสูงครับ
และมาถึงรางวัลสุดท้ายในช่วงนี้ค่ะ ได้แก่รางวัลขวัญใจช่างภาพและสื่อมวลชนค่ะ โดยสำหรับรางวัลนี้นะคะ จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับรางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนได้แก่หมายเลข หมายเลข สิบสี่ครับหลินมาลินเชระอนันต์
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณสรันวิตารัตน์สมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตขึ้นมอบรางวัลค่ะ แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ กับหมายเลข สิบสี่ หลินมาลินกับรางวัลขวัญใจช่างภาพและสื่อมวลชนค่ะ
และก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณสราญวิตารัตน์ครับสมาคมผู้สื่อข่าวภูเก็ตเป็นอย่างสูงครับ เอาละครับและขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกท่านนะครับที่ได้รับรางวัลพิเศษด้วยนะครับและตอนนี้ครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราทั้ง สิบเอ็ด คนด้วยนะครับ เราให้น้องๆนะครับพักผ่อนด้านหลังสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงหน้าเราจะทราบกันแน่นอนว่าใครนั้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปกับ ห้า คนสุดท้าย Miss Grand Phuket สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับ